กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย eieiko และเราจะพาทุกท่านไปรับชมนะฮะการสุ่มนะฮะอะไรจากกล drop สี่ เท่านะครับของอัศวินขับเคลื่อนนั่นเอง rate นะครับจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวและเราก็สุ่มไปเลยครับผมมีร้อยกว่าใบนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใบสุ่มกันยาวๆไปครับรวมไปถึงการสุ่มนะฮะอีก ไอ ดี หนึ่งนั่นก็คือ ไอ ดี ของ Dexter ซี เค เราจะพาไปอัพนะครับจนถึงเลเวลสี่ไม่รู้ว่าจะหมดไปกี่ใบนะครับก็ต้องรอรับชมกันโอเคโอ้โหสุ่มไปค่อนข้างสุ่มไปสี่สิบกว่าใบแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ออกสักอันเลยมันจะเกินไปหรือเปล่าไปฮะกดต่อหกใบครับอือหือเงียบสงบและมาครับโอ้โหสองอันต่อกันเน้นๆนี่ก็ถือว่าดีมากๆนะฮะท่านผู้ชมและเราก็ได้ของอย่างอื่นมาที่ rate up สี่อันมันมันก็จริงนะฮะแต่ว่ามันของส้มมันก็ทุกคนรู้นะครับว่ามันออกยากมากๆถ้าเกิดได้มานี่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับไม่ว่าจะเป็นคออะไรก็ตามแต่ว่าตอนนี้เราเล็งที่ นะในส่วนของอะไหล่นะครับกับโซ ของอัศวินขับเคลื่อนนั่นเองครับผมโอ้โหและเหลือสี่สิบใบสุดท้ายแล้วอือหือ ไม่ได้อะไรเลยและกดไปอีกยี่สิบสามใบสุดท้ายกดอีกหกใบเออโอ้ได้มาอีกอันหนึ่งครับได้คอมานะฮะสามอันแล้วแต่ว่าเราต้องการหกอันแต่ว่าร้อยกว่าใบมันค่อนข้างจะได้ยากมากนะสำหรับ ไอ ดี ของผมและครั้งสุดท้ายเรียบร้อยครับไปดีกว่าฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปแลกของแลกดาวกันและไปอัพนะครับในส่วนของเฮานั่นเองครับผมสำหรับการอัพก็ง่ายๆฮะกดเข้าไปแล้วก็อัพทุกอันเลยครับผมพออัพใช่ไหมครับก็อัพไปเรื่อยๆทุกอันครับทีละอันทีละชิ้นค่าพลังก็เพิ่มพันสองพันสามพัน <laughs> ก็ว่ากันไปข้างบนส่วนใหญ่นะครับจะพลังขึ้นประมาณ สองร้อย สามร้อย นะครับแล้วก็ทะลวงไปหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับหลังจากเสร็จใดๆนะฮะก็จะมีการเพิ่มนะฮะพลังจิตลบเข้าไปด้วยไปฮะเพิ่มทีละ เก้าพัน อันต่อมาข้างล่างก็สีม่วงนะครับก็จะเพิ่มประมาณพันกว่านะครับผมแล้วก็ด้านบนครับเพิ่มประมาณ สองร้อย สามร้อย โอ้ก็ถือว่าค่าพลังเพิ่มมากระจึ๋งหนึ่ง <laughs> นี่แหละครับก็เป็น ไอ ดี ของ eieiko Katsuki เนาะในเซิร์ฟหนึ่งศูนย์เก้าครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุ้นในส่วนของ ไอ ดี Dexter กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ดวงออกมาแบบดีๆนะครับตอนนี้เรามีสองร้อยแปดสิบหกใบครับเดี๋ยวเราไปกดกันเลยฮะยาวๆกันไป สำหรับหกใบแรกนะฮะดูซิว่าจะออกหรือเปล่าอืมไม่ออกครับท่านผู้ชมเปิดต่อและโอ้โหสิบสองใบสิบแปดใบออกมาแค่สองอันนะครับสำหรับการ์ดสีม่วงไปฮะต่อยาวๆครับหกใบอืมไม่ได้โอ้โหเปิดต่อเอ้ยโอ้โหได้โซมาแต่ว่าเป็นของปู่บอมนะครับผมได้โซอีกแล้วก็ได้คอทารุณนะครับของ ตัวละครอย่างบาคุซันอีก จริงๆของส้มมันโอ้โหได้โซ ของยุงให้ตายเถอะผมกดไปประมาณแปดสิบใบแล้วนะครับไม่ออกสักอัน โอ้โหนี่มัน rate up ปะเนี่ยสูงสูงสี่เท่าจริงปะเนี่ยผมอยากรู้อะโอ้โหแต่ว่าเออมันไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะช่างมันแล้วโอ้โหสามอันมาไม่มีของตัวละครอัศวินขับเคลื่อนเลยให้ตายเถอะไปต่อครับเปิดอือหือโซเกิดใหม่ของซอมบี้แมนแล้วก็ยุงมานะครับน่าเสียดายมากโอ้โหเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าจะร้อยใบแล้วนะร้อยจะร้อยใบแล้วนะจริงๆร้อยกว่าใบแล้วนะครับยังไม่ออกสักอัน เฮ้ยโอ้โหกว่าจะออกครับท่านผู้ชม เอ้ยไม่มาสักอันสามอันคือไม่ไม่ออกของ อัศวินขับเคลื่อนเลยครับไปต่อโอ้โหเกินและหนึ่งออกมาแค่อันเดียวมันอัพขึ้นสี่เท่าจริงๆหรือเปล่าแล้วก็ rate ของส้มนะครับมันขึ้นเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยออกมาเยอะกว่าปกตินิดนึงแต่มันไม่ออกอัศวินขับเคลื่อนนะครับออกมาแค่เมื่อกี้และเรียบร้อยออกมาหนึ่งอันนะ คออัศวินยากมากและเปิดมาเออได้มาต่อเนื่องแบบนี้ดิแล้วก็ออกมายาวๆเลยนะครับให้ขึ้นเวลสี่ให้ได้เราต้องการทั้งหมดหกชิ้นนะครับในการอัพนะครับเวลขึ้นเวลหนึ่ง หนึ่งชิ้นเวลสอง สองชิ้นเวลสาม สามชิ้นและเวลสี่นะครับอีกสามชิ้นเป็นหกทั้งในส่วนของข้อและก็ในส่วนของ ลูกแก้วเลยนะครับผมหรือว่าโซนั่นเองไปครับเปิดต่อ และเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหสองร้อยแปดสิบกว่าใบแทบไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยวผมไปอัพดีกว่านะครับจริงๆเมื่อกี้นะผมอัดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับผมต้องขอประทานอภัยทุกคนจริงๆนะครับตอนนี้ก็ได้มาเจ็ดลูกแก้วเลยไม่ได้เห็นนะครับตอนสุ่มเพิ่มเติมอื่นๆอ่าไม่เป็นไรอัพกดอัพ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 ไปนะครับค่าพลังก็เพิ่มรัวๆจากสามล้านแปด สามสิบแปดล้านนะครับแปดแสนก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมไปไปอัพต่ออัพต่อขึ้นทีละสองร้อย สองร้อย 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 สองร้อยกดยาวๆแล้วก็สีม่วงครับขึ้นทีละพันห้าพันหกพันห้าพันหกมาปั๊บปั๊บปั๊บอือหือแล้วก็อัพ อัพ อัพโอ้โหน่าเสียดายมากครับขาดอีกสามอันสุดท้ายเราจะขึ้นเวลสี่เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับดูสิว่าเราจะได้อะไรออกมาหรือเปล่ากดแลกไปก่อนครับได้มายี่สิบใบสำหรับตัวดาว แล้วก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อตอนนี้เราได้มาอีกหมื่นเพชรแล้วเรากดยืนยันไปครับก็ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าใบไปสุ่มกันดีกว่าหนึ่งร้อยใบจะได้อะไรบ้าง อือหือคอนะครับผมโซ แล้วมาครับคอยีนนะครับของดรจีนัสครับผมแล้วโอ้โหเกินไปไม่ได้อะไรเลยกดหกใบครับต่อ อือหื เครื่องร้อนนะฮะกระตุกนิดหน่อยนะครับซอทารุณกับคอยุติธรรมเข้ามา และคออัจฉริยะของเด็กครับเอามาทำไมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย หกสิบเก้าใบมันต้องออกสักสักสองสามอันสิเออไปครับหก โอ้โห คอดาวเด่นเอามาทำไมเนี่ยคอปู่บอมไม่อยากได้แล้วตอนนี้มันตกเมตาไปแล้วและโซมาทำไมโซจนเต็มแล้วเนี่ยเหลือแค่ในส่วนของคอนะครับสามอันสุดท้ายขอออกหน่อยเถอะยี่สิบเจ็ดเปิดไปโอ้โหยี่สิบเอ็ดเปิดอีกทีอือหือสิบห้าใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม และก็ สามใบสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยเปิดไปหนึ่งกลางโอ้โหบันทึกวิจัยได้อะไรมาอีก อือหือชิปยุติธรรมแล้วก็เปิดอีกหนึ่งอันวัสดุวิจัย หายไป ร้อยห้าใบไม่ได้อะไรอีกแล้วครับท่านผู้ชมและแลกไปเรียบร้อยครับ ได้แต่การ์ดดาวนะก็ถือว่าถ้าพูดถึงมันก็คุ้มอยู่มั้ง <laughs> แล้วเราเดี๋ยวไปอัพนะครับได้คอมาเมื่อกี้ไม่รู้จะอัพได้หรือเปล่านะครับได้โซมาเมื่อกี้ไม่รู้จะอัพได้หรือเปล่าไปทะลวงวิจัยไปครับหนึ่ง ทะลวง โอ้โหแล้วก็บ้าบทะลวงไปเวลสอง เพิ่มมาอีกแสนเจ็ดแล้วก็ทะลวงไปเวลสาม ขึ้นมาอีกแสนเจ็ดครับท่านผู้ชมแล้วเราก็อัพได้ก็อัพไปเลยฮะอย่ารอช้า <laughs> เพิ่มทีละเจ็ดร้อย แปดร้อยโอ้โห สองพันห้าร้อยแล้วก็ขาดอีกสามอันไม่ได้กี่ร้อยใบแล้วมันไม่ได้อะ หรือว่าผมจะพอแค่นี้ดีวะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวผมไปพักอันอื่นก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ไปลุย ในส่วนของคลิปอื่นๆดีกว่าผมคิดว่านะแล้วก็อัพเข้าไปครับคอปู่บอม คอ อือหือแผ่นดาวเด่นต่างๆครับผม เฮ้ยไม่ได้อะเสียไปสามร้อยกว่าใบไม่ได้เลเวลสี่นะแต่ว่า ก็ ผมว่าน่าจะเอาอีกสักนิดนึงดีกว่านะครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ขอให้มันได้ทีเถิดนะครับผมและน่าเสียดายมากนะที่ พอเราจะใช้นะครับวัสดุในการใช้เป็นแบบในการแลกอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับที่เป็นคออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่มีนะครับในส่วนของอัศวินขับเคลื่อนซึ่งโอ้โหทุกคนทุกอย่างมีหมดแต่ยกเว้นคออัศวินแต่ผมคิดว่าต้องแก้ไขอีกนานในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรครับมันไม่ได้นะเป็นคอเกิดใหม่ของซอมบี้แมนแล้วก็คอของ ตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนั่นเองครับโอ้ยน่าเสียดายแต่ว่านี่ครับ ในส่วนของ support นะฮะเออหรือว่า supply นะวัสดุวิจัยถ้าเกิดเราเปิดสามร้อยครั้งเราก็จะได้มาอีกสองอันดังนั้นเราเหลือแค่อันเดียวครับผมยังดีนะฮะที่เมตตาเมตใจนะครับผมก็เลยได้มาโอเคครับในการสุ่มเนาะคือมี rate การันตรงการันตีให้อยู่ก็ถือว่าดีตอนแรกผมคิดว่าไม่มีไม่เป็นไรครับเปิดไปทีละอันเปิดไปทีละอันดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า นะครับเหลืออีกสี่สิบสี่ใบสี่สิบสามใบ สี่สิบสองใบ เราเอามาเพียงแค่ประมาณหกสิบใบครับผมคิดว่าหกสิบใบนี้มันน่าจะออก ไปโอเคลุยหกใบครับอือหื อคอไอดอล เอามาทำไม เปิดไป อือหือเอาโซมาทำไมอีก อยากได้คอ สิบแปดใบสามครั้งออกเถอะ ออกเถอะ โอ้โห คอทารุ เอามาทำไมเนี่ยทารุณกรรมผมเหรอ ไปต่อ โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม มันเวอร์เกินไปอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปแลกนะครับ อีก สี่สิบ ใบนะ กดใบต่อ สามสิบ ใบ หก อือหือ แล้วก็กดอีก หก อือหือ แล้วก็กดอีก โอ้โห ได้โซมาอีกแล้วให้ตาย แล้วไม่ได้คอครับ อืม ปวดหัวเลย ผมหมดไปกี่ใบแล้ววะท่านผู้ชม น่าจะประมาณ ห้าร้อยป่ะ ห้าร้อย รวมของผมอีกประมาณ ไอ ไอ ดี อี โกนะครับ อีกเยอะเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาให้ได้นะครับ เดี๋ยวไปแลกเพชรใหม่แล้วก็ไปลุยกันต่อ เสียแบบเสียเยอะมากครับ เพชรรอบนี้ ไปต่อครับ ไป ห้าร้อยห้า ใบเน้นๆ ดูซิมันจะออกไหม ถ้าไม่ออกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เปิดไปหนึ่ง ออกไหม โอ้โห ได้โซอีกแล้ว เปิดสอง เออ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ในที่สุดผมก็ได้ครบสามอัน เราก็จะได้ขึ้นเวลสี่สักทีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูการขึ้นเลเวลสี่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของคลิปวิดีโอหน้านะครับ จะเอาคอเลเวลสี่ของอัศวินขับเคลื่อนนะครับ ไปเล่นนะในส่วนของ rank แล้วมาดูกันว่าเมื่อคอเลเวลสี่ขึ้นมาเนี่ยมันจะดีโหดถึกเถื่อนขนาดไหน ไปอัพก่อน เก้าหมื่นสามพัน ไม่ใช่ฮะ ได้ เก้าพันสามร้อย นะอัพ และทะลวงไปเลยครับ ขึ้นเลเวลสี่เรียบร้อย ในส่วนคอนะครับ ก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมา หกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากตอนแรก หกร้อย นะ อัพไปอีก เก้าพัน แล้วก็อัพไปอีก เก้าพัน กดไปอีกหนึ่งครั้ง อัพไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ขึ้นมาอีก สองร้อยห้าสิบ แล้วก็อีกหนึ่งครั้ง สองร้อยหกสิบ ตอนนี้นะครับ ค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่ สามสิบเก้า ล้านครับ ขึ้นมาประมาณ ห้าแสน หกแสน นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย